ครับ ข้อที่ 7 โจทย์บอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนจริง ถ้า sin x บวก cos x เท่ากับ a และ sin x ลบ cos x เท่ากับ b จงหาค่าของ sin 4x ในรูป ab เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เรามาลองดูสูตรตรีโกณกันก่อน สูตรตรีโกณที่สำคัญ ที่ใช้บ่อยนะครับ อันนี้คือสำคัญว่า1 sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับอะไร เท่ากับ 1 อันนี้คือใช้ในการแก้โจทย์บ่อยมาก 2 sin a บวกลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบบวก cos a sin b ไม่ใช่ลบบวกหรอกครับ ตรงนี้เป็นบวกลบ บวกลบ sin a บวกลบ sin b เท่ากับ sin a cos b บวกลบ cos a sin b 3 cos a บวกลบ b เท่ากับ cos a cos b ไอเนี้ยต้องเป็นลบบวก cos เอ้ย ลบบวกกับอะไร sin a sin b cos a บวกลบ b เท่ากับ cos a cos b ลบบวก sin a sin b อันที่3อันที่4 tan a บวกลบ b เท่ากับอะไร tan a บวกลบ tan b หารด้วย1มันต้องเป็นลบบวก tan a tan b เดี๋ยวลองจดกันก่อน sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1 sin a บวกลบ b เท่ากับ sin a cos b บวกลบ cos a sin b cos a บวกลบ b เท่ากับ cos a cos b ลบบวก sin a sin b tan a บวกลบ b เท่ากับ tan a บวกลบ b ส่วน1ลบ1ลบบวก tan a tan b นี่คือสำคัญที่ต้องจำ ยังมีอีก2อันนะครับ อันที่5 sin 2x เท่ากับอะไร2 sin x cos x นี่ต้องจำเลย ข้อ6 cos 2x เท่ากับ x ลบ sin กำลัง 2x แต่เราใช้จากสูตรหนึ่งเนี่ย เรามาแปลงว่า cos กำลัง 2x เท่ากับ1ลบ sin กำลัง 2x sin กำลัง 2x เท่ากับ1ลบ cos กำลัง 2x เราก็จะได้อีก2สูตรเพิ่มขึ้นมาก็กลายเป็น1ลบ2 sin กำลัง 2x หรือ2 cos กำลัง 2x ลบ1อันนี้ต้องจำนะครับ sin 2x เท่ากับ2 sin x cos x cos 2x เท่ากับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x หรือเท่ากับ อันนี้คือแปลงมาจาก cos กำลัง 2x บวก sin กำลัง 2x เท่ากับ1เราจะได้เท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2x หรือว่า2 cos กำลัง 2x ลบ1นี่ต้องจำให้ได้ มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าอะไร กำหนดให้ x เป็นจำนวนจริง sin x บวก cos x เท่ากับ a sin x ลบ cos x เท่ากับ b หาค่าของ sin 4x เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเรียนมาแล้ว ว่า sin 2x เท่ากับเท่าไหร่ 2 sin x cos x ใช่ไหม ลองคิดแบบ sin 4x ล่ะ มันก็เท่ากับ2 sin 2x cos 2x และ sin 2x คืออะไรก็เท่ากับ2คูณกับ2 sin x cos x และคูณกับ cos 2x คืออะไร cos 2x คืออะไรที่เรียนมา ก็คือ cos 2x ลบ sin นี่คือ sin 4x ที่เราต้องการ ต่อไป <coughs> เนี่ย เราให้นี้เป็นสมการที่1เราพักอันนี้ไว้ก่อน นี่เป็นสมการที่1นี่เป็นสมการที่2คือข้อนี้เราต้องหา sin 4x ใช่ไหม ตอนนี้เราได้ว่าข้างในมันมี sin x cos x กับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x เราจะหาไอ้2อันนี้ยังไง เราเข้ามาดูเลยว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้นี้มา ให้นี้มา เราดูเราจะหาไอ้พวกนั้นจากพวกนี้ได้ไหม วิธีการหาก็คือ จาก ที่โจทย์ให้มาใช่ไหม สมการที่1การที่2เราลองเอา1กำลังสองอ่ะ1กำลังสองลบด้วย2กำลังสองดูสิ มันจะได้อะไร1กำลังสองคืออะไร เรา1กำลังสองลบ2กำลังสองนะ1กำลังสองได้เป็น sin กำลังสอง x บวก2 sin x cos x บวก cos กำลังสอง x เราต้องลบ ข้างได้ b กำลังสองข้างหน้าเป็นอะไร sin ลบ2 sin x cos x บวก cos กำลังสอง x อ่ะ จับมาลบกัน ได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้เหลือเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง อันนี้ตัดกัน นี่ตัดกัน อันนี้ลบลบเป็นบวกก็กลายเป็น4 sin x cos x ส่วนโจทย์หาอะไร ได้4 sin x cos x เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง แสดงว่า2 sin x cos x เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองส่วน2อันนี้เราเก็บไว้ก่อน ได้มาหนึ่งอันละ ต่อไปต้องการหา cos กำลังสองลบ sin กำลังสอง x อันเนี้ย จากที่โจทย์ให้มาจะเห็นว่า มันคือหน้าบวกหลังหน้าลบหลัง เราเอามาคูณกันสิ เอา1คูณ2ก็ได้เท่ากับ sin กำลังสอง ลบ cos กำลังสอง x ใช่ไหมเราใส่ลบไป กลายเป็น cos คูณด้วยลบ1นะ เท่ากับลบ ab ตอนนี้เราก็ได้ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราได้ตรง อันนี้ละ เราได้องค์ประกอบของ sin 4x ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ได้องค์ประกอบของ sin 4x ทั้งหมดแล้วนะ นี่เรามาดู เราได้2อันนี้ละ เรามาแทนต่อซิว่า sin 4x คืออะไร เมื่อกี้เราได้ว่า sin 2 sin x cos x เท่าอะไร เท่า a กำลังสองลบ b กำลังสองส่วน2ใช่ไหม และข้างหลังนี้คือเท่าไหร่ เมื่อกี้ได้มาแล้วได้เท่ากับลบ ab คูณลบ ab ปั๊บ2ตัด2เท่ากับ ลบ ab คูณก็เป็นลบ a กำลัง 3b บวก ab กำลัง3เท่ากับลบ เท่ากับ a กำลัง 3b ลบ ไม่ใช่ เนี่ยคำตอบคือนี้ ตรงกับช้อยไหน ช้อยนี้ปะ a กำลัง b กำลัง3ลบ a กำลัง 3b ข้อนี้เราก็ ตอบช้อย3กำหนดวิธีคิดก็ใช้สูตรตรีโกณธรรมดาที่ผมให้ไป ใช้สูตรนี้เลย ของสูตรนี้เลยนี่ตรงนี้ sin 4x ปั๊บเราดูว่า sin 4x คือใช้สูตรนี้ ได้เป็นนี้ และข้างในเราก็แตกอันนี้ได้อีก cos 2x ก็เท่ากับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x ปั๊บต่อไปเราต้องหา2 sin x cos x กับ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x หายังไงล่ะโจทย์ให้2อันนี้มา a กับ b ดูคุ้นๆลองเอา1กำลัง2ลบ2กำลัง2สิ ปรับลบกันได้4 sin x cos x เท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2เราต้องการหา2 sin x cos x ก็เอามาหาร2ก็ได้เท่านี้ ได้1อันแล้ว ส่วนนี้หน้าลบหลังหน้าบวกหลัง เอามาคูณกัน และเราต้องการ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x เราก็ใส่ลบจากสมการข้างบน ก็ได้แล้วลบ ab สุดท้ายเราก็มาแทนในนี้ ต่อปั๊บได้คำตอบตอบช้อย3เลยครับ